สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้า kwang พาทุกคนมาเก็บเห็ดค่ะ เห็ดรอบสุดท้ายของปีนะคะ เป็นเห็ดเอ่อ trattkantarell ค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าตา trattkantarell นะคะ อยู่ในโซนยุโรปนะคะ เห็ดประเภทนี้จะขึ้นเยอะจ้ะ เนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆป้า kwang ชอบกินมากเลยนะคะ เห็ด trattkantarell เนี่ย นี่เห็ดชนิดนี้เขาจะเป็นรูตรงกลางนะคะ เพื่อนๆ จะสังเกตดู โดยการที่จะฉีกดูอะค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้า kwang จะฉีกให้ดูนะคะ ฉีกตรงกลางเขาจะเป็นรูๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยคือเห็ด trattkantarell เด้อจ้ะ บางทีเขาอาจจะมีหนอนวางไข่อยู่ในช่วงของเอ่อรูตรงนี้นะคะ เราก็เราก็เอ่อเลือกทิ้งนะคะ นี่ นี่ค่ะ ลักษณะ ป้า kwang ชอบเอามาทำห่อหมกค่ะ ใส่ผสมกับหน่อไม้อร่อยมาก เนี่ยค่ะ ท้องเขาจะเป็นขาวๆนวลๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วลำต้นเขาจะเป็นแบบเหลืองๆจ้ะ เหลืองๆ แล้วฉีกตรงกลางออกมาเขาก็จะเป็นรู เนี่ยค่ะ trattkantarell เขาจะออกนาฤดูใบไม้ร่วงค่ะเพื่อนๆ เห็ดชนิดนี้จะออกช่วงทิ้งท้ายของอ่า summer นี่ นี่ค่ะ เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลยเพื่อนๆดูจ้ะ นี่ นู่นก็มี เวลาขึ้นเขาก็จะขึ้นเป็นเวิงเลยเด้อค่ะ เป็นกลุ่มๆเลยค่ะ นี่ อืม สวยงาม โอ้ตรงนี้เยอะเลยค่ะ เพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ เป็นปุ่มๆเลย เนี่ยค่ะ trattkantarell trattkantarell นี่ มันกรอบมันหัก อืม อุ้ยตรงนี้หลายอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ เป็นหยุ่มเลยค่ะตรงนี้ เฮ้ย นี่นี่นี่ นี่ เป็นหยุ่มเลยตรงนี้ อืม นู่นนู่น มาตรงนี้ก็มีค่ะ นี่อีก นี่ แล้วก็นู่นด้วยตามขอนไม้นะคะ อืมค่อยๆเก็บไปค่ะ มองนี่ หลายอยู่หลายอยู่จ้ะ อือหือ อืม โอ้นู่นตรงนู้นค่ะ อืมปุ่มเบลอเลย ว้าว เก็บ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  นี่ นี่พี่น้อง